สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์สาขา1นะคะลูกค้าวันนี้พามาเอาใจนะคะ Honda Civic คันนี้เลยนะคะลูกค้าจะเป็น Honda Civic FC นะคะ 1.8e คันนี้นะคะลูกค้าราคาตั้งขายที่เพชรยนต์ของเรานะคะลูกค้าจะอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะลูกค้า คันนี้นะคะจะสามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีเนาะถ้าใครสนใจคันนี้นะคะก็สอบถามนุชเข้ามาได้เลยนะคะกับคันนี้นะคะจะเป็น FC 1.8e นะคะลูกค้า น้องจะมาเป็นสีเทานะคะสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะลูกค้าสำหรับใครมองหานะคะรถไว้ใช้งานนะคะหรือว่า พวก สาวก Honda นะคะก็แนะนำเป็นคันนี้ได้นะคะเป็น Honda Civic นะคะ FC 1.8e คันนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูภายในรอบๆตัวรถกันนะคะตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะตัดด้วยป้ายสัญลักษณ์ตรา Honda เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะลูกค้า คันนี้ถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะแล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะคะสำหรับตระกูล FC ของเขาเนาะ ต่อมาหลอดไฟนะคะจะเป็น LED มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าตัวนี้เขาจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะลูกค้าต่อมาเลยเรามาดูที่นี่ค่ะจะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระพุ้งแก้มตรงนี้นะคะลูกค้าแล้วก็แม็กนะคะจะเป็นแม็กจาก Honda เลยนะคะลูกค้าแล้วก็ล้อนะคะทางเราเปลี่ยนล้อให้ลูกค้านะคะครบทุกเส้นเลยนะคะลูกค้านี่ต่อมานะคะตัวกระจกจะเป็นสีเทานะคะเป็นสีเดียวกับสีรถนั่นเองนะคะถือว่าสวยมากๆกันทีเดียวนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของตัวรถกันเลยนะคะจุดเด่นของเขาเลยตัวรถคันนี้ก็คือว่าสวยมากๆนะคะลูกค้าส่วนตัวด้านหลังของเขานะคะจะสังเกตเห็นว่าตัวหลอดไฟด้านหลังจะเป็นตัว C นะคะซึ่งย่อมาจากคำว่า Civic นั่นเองนะคะลูกค้าสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจก็สอบถามนุชเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันเลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้เนาะ ตอนนี้มีขับฟรี 90 วันนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามนุชเข้ามาได้นะคะต่อมานะคะจะเป็นที่พวงมาลัยของเรานะคะลูกค้านี่เลยนะคะพวงมาลัยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะมีลูกเล่นให้ครบเรียบร้อยนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะตัวด้านในนะคะมีจอเล่นให้ลูกค้าครบแล้วนะคะลูกค้าถ้าใครสนใจนะคะ Honda Civic คันนี้นะคะ ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้านุชมีของแถมให้เยอะเลยนะคะลูกค้าสามารถเข้ามารับชมได้ที่เต็นท์รถของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของตัวรถกันเลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ นี่ ต่อมานะคะจะเป็นด้านหลังของตัวรถนะคะก็ กว้างเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจะบอกว่าตัว Honda นะคะตระกูล Honda เขาจะทำด้านหลังหรือภายในเขาค่อนข้างกว้างเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเขาแบบจะเน้นถึงการแบบใช้ชีวิตประจำวันจริงๆนะคะลูกค้าก็คือให้ลูกค้านั่งสะดวกสบายกันไปนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะลูกค้าเป็นสีเทานะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลยค่ะสำหรับใครสนใจนะคะตัว Honda Civic คันนี้นะคะเป็น Honda Civic FC 1.8e คันนี้นะคะก็สอบถามนุชเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าหรือไม่ก็มาแวะชมที่เต็นท์รถของเรานะคะย้ำอีกครั้งนะคะลูกค้าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะขับฟรี90วันนะคะลูกค้าท่านไหนที่เครดิตดีนะคะนุชจัดฟรีดาวน์ให้นะคะแล้วก็มีส่งฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็ยังไม่หมดเขตนะคะลูกค้าสามารถมาชมที่เต็นท์รถของเราได้นะคะติดต่อนุชเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ